พันธะซาตาน EP หนึ่ง ผู้แต่งองุ่นพวงใหญ่ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ โนอา ประธานวัย สี่สิบ ปีที่ประสบความสำเร็จด้านธุรกิจอีคอมเมิร์ซ กระทั่งวันหนึ่งเขาตัดสินใจแต่งงานกับแม่ม่ายลูกติด และนี่คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์อันซับซ้อน โนอารับช่วงธุรกิจต่อจากพ่อตั้งแต่อายุ ยี่สิบสาม ปี เขาต้องฝ่าฟันวิกฤตเศรษฐกิจและญาติห่างๆ ที่คอยจ้องตะครุบกิจการของเขาตาเป็นมัน กว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้อย่างเช่นทุกวันนี้ เพราะความทุ่มเทให้กับงานล้วนๆ เมื่อหันกลับไปมองเพื่อนวัย สี่สิบ ปีเช่นกัน ทุกคนต่างมีครอบครัว ลูกๆโตกันเกือบหมด หลงเหลือเพียงโนอาที่ยังโสดกระทั่งหยักแย่เกาะ ถ้าหากไม่ใช่วันนี้ แนนซี่แม่ของโนอายื่นคำขาดให้กับเขามาดูตัวแล้วก็ คงหนีไม่พ้นที่จะพบเขาได้ในที่ทำงานอย่างแน่นอน แนนซี่รับรู้ได้ถึงความไม่พอใจปรากฏบนใบหน้านิ่งเฉย ถึงเธอรู้ผลลัพธ์ปฏิกิริยาลูกชายของตัวเองดีอยู่ก่อนแล้ว แต่ก็อดข่มใจไม่ให้โมโหท่ามกลางความเงียบเชียบของอาหารมื้อนี้ เธอพยายามพูดทุกวิถีทาง เพื่อให้โนอาชวนลอล่าออกไปสานสัมพันธ์ด้วยกันในคืนนี้ แนนซี่ทำได้เพียงปลอบใจของตนเองเท่านั้น นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลูกชายของเธอเป็นอย่างนี้ เธอไม่สามารถปล่อยให้ลูกชายแก่ตายทั้งที่ยังโสด อนาคตของเธอจะต้องได้อุ้มหลานก่อนที่เธอจะตาย แนนซี่จ้องโนอาด้วยสายตาดุดัน ลูกจะเป็นอย่างนี้อีกนานไหม รู้ไหมว่าอายุเท่าแม่เนี่ย ป่านนี้เขาเลี้ยงหลานกันหมดแล้ว แต่ดูลูกสิ อายุป่านนี้แล้ว แฟนสักคนก็ยังไม่มี แม่ขอร้องล่ะ โนอา ช่วยคบกับใครสักคนได้ไหม โนอาจ้องมองใบหน้าของแนนซี่อย่างเฉยชา งั้นครั้งต่อไปผมจะพยายามแล้วกันครับ แนนซี่ถึงกับเอามือทาบอกของตนเอง แกยังจะคิดถึงครั้งหน้าอีกเหรอ แนนซี่โกรธจนตัวสั่น เธอพยายามระงับอารมณ์ตลอด โนอาไม่เคยให้ความร่วมมือกับเธอเลย ทั้งที่หน้าตาของเขาก็ไม่ได้มีปัญหา ต่อให้ไม่จัดว่าหล่อเหลา แต่ก็จัดได้ว่าหน้าตาดี บุคลิกเป็นผู้นำ ซึ่งนั่นอาจทำให้ผู้หญิงไม่กล้าเข้าหา แถมโนอามีนิสัยพูดน้อย หากเป็นตอนทำงานแล้วก็ ชายหนุ่มสามารถพูดได้เป็นชั่วโมง ในเมื่อให้เริ่มทำความรู้จักดีๆไม่ชอบ คราวนี้แม่อย่างเธอคงต้องใช้วิธีดั้งเดิมซะแล้ว แนนซี่อมยิ้มให้กับแผนการภายในใจของเธอ แต่ใครจะรู้เท่ากับโชคชะตา เพียงไม่กี่วันโนอาก็พาแม่ม่ายลูกติดคนหนึ่งมาแนะนำให้แนนซี่รู้จัก สวัสดีค่ะ คุณแม่ ฉันชื่อคาร่า ส่วนเด็กคนนี้ลูกชายของฉัน เขาชื่อชอนค่ะ เมื่อสบสายตารังเกียจของแนนซี่ คาร่าได้แต่ฝืนยิ้ม ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย ขอตัวก่อนล่ะ แนนซี่ตัดบทโดยขอตัวไปพักผ่อน ทิ้งให้ทั้งสามคนนั่งอยู่ภายในห้องรับแขก ไม่ต้องคิดมากคาร่า ไว้อีกหน่อยท่านก็ทำใจยอมรับได้เอง คาร่ามองท่าทีหยิ่งยโสของแนนซี่ เธอเชื่อว่าต่อให้แนนซี่ไม่ชอบเธอ แล้วยังไง ในเมื่อโนอาเลือกที่จะคบกับเธอ ต่อหน้าโนอา คาร่าแสร้งทำเป็นน่าสงสาร ท่านคงไม่ยอมรับแม่ม่ายลูกติดแน่ ถึงได้ดูไม่พอใจฉันเลยค่ะ ไว้โอกาสหน้าผมค่อยพาคุณกับชอนมาเยี่ยมท่านบ่อยๆ ค่ะโนอา แนนซี่ไม่เข้าใจเลย ว่าทำไมโนอาถึงเลือกแม่ลูกคู่นี้ ผู้หญิงมีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมต้องคว้าแม่ม่ายลูกติดมาด้วย แนนซี่ตวาดกระทั่งเสียงแหบแห้ง ท่าทีโนอาก็ยังเฉยชาเช่นเคย คุณแม่บอกผมว่าต้องการหลานไม่ใช่หรอครับ ผมก็หาให้แล้วไง เท่าที่ผมสังเกตดู ชอนก็เป็นเด็กว่านอนสอนง่าย คงไม่สร้างปัญหาให้กับคุณแม่และผมอย่างแน่นอน เหลวไหล ฉันต้องการหลานสายเลือดเดียวกันกับฉัน ไม่ใช่สายเลือดของคนอื่น เมื่อได้ยินคำพูดของแนนซี่ โนอาก็เงียบงัดพูดไม่ออกสำหรับเรื่องนี้ เขาคงทำให้ไม่ได้จริงๆ แนนซี่ลุกขึ้นชี้หน้าโนอาอย่างไม่พอใจ แกรีบไปเลิกกับผู้หญิงคนนั้นซะ ถ้ายังคิดว่าฉันเป็นแม่ แนนซี่จ้องมองรอยยิ้มเยือกเย็นของโนอา ดีเลยครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะย้ายไปอยู่กับเขาเองต่างหาก คุณแม่จะได้ไม่ต้องอารมณ์เสียด้วย แนนซี่ถึงกับอึ้งไปครู่ใหญ่ เพราะแม่ลูกคู่นั้นทำให้เธอถึงขั้นทะเลาะกับโนอาจนเขาออกไปข้างนอก เมื่อเลิกเรียนชอนก็พบว่าแม่ของเขานั่งคุยอยู่กับโนอา เขาไม่คาดหวังว่าโนอาจะจริงจังกับแม่ของเขาสักเท่าไหร่ เพราะที่ผ่านมา คาร่าก็พาผู้ชายเข้าบ้านเป็นว่าเล่น กระทั่งเขายังจำชื่ออีกฝ่ายไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ชอน ลูกยังไม่ทักทายโนอาก่อนที่จะขึ้นห้องเลยนะ สวัสดีครับ ชอนโค้งคำนับพร้อมกล่าวทักทาย โนอาผงกหัว ได้ยินว่ากำลังหาที่ฝึกงานอยู่เหรอ โนอาเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ชอนหันมามองคนถามทันที ครับ แต่ไม่ต้องเป็นห่วง ผมว่าอีกไม่นานก็คงจะได้ที่ฝึกงาน งั้นก็มาฝึกที่บริษัทฉันสิ คาร่าส่งสายตาเป็นประกายแวววาว จริงเหรอคะโนอา ครับ ถ้าชอนสนใจก็นำนามบัตรนี้ไปติดต่อได้ทุกเมื่อ พูดจบโนอาหยิบนามบัตรยื่นให้กับคาร่าตรงหน้า ชอนไม่ได้ปฏิเสธความหวังดีของโนอา ครับ ผมจะลองไปพิจารณาดูก่อน ผมขอตัวก่อนนะครับ เมื่อพูดถึงโนอา เขาไม่เหมือนผู้ชายคนก่อนๆของแม่เลยสักคน คนเหล่านั้นมักจ้องมองแม่ของเขาด้วยสายตาหยาบโลม ผิดกับโนอา สายตาของเขานิ่งสงบราวกับไร้ความรู้สึกใดๆ ต่อแม่ของเขา ชอนพลางคิดในใจเล่นๆ หากโนอามาเป็นพ่อเลี้ยงของตนจริงๆ เขาก็ไม่ได้นึกรังเกียจ ในเมื่อมีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกับอีกฝ่าย ทำไมเขาถึงไม่ใช้โอกาสนี้ศึกษานิสัยที่แท้จริงของโนอาล่ะ เช้าวันรุ่งขึ้น ชอนจึงขอนามบัตรโนอาจากแม่ คาร่าอดดีใจไม่ได้อยู่พักใหญ่ ลูกยอมรับโนอาแล้วใช่ไหมจ๊ะ ผมจะได้ช่วยแม่สแกนดูว่าผู้ชายคนนี้เขาดีจริงหรือเปล่า คาร่ายิ้มกว้าง เมื่อได้ยินลูกชายพูดแบบนั้น ตอนแรกคาร่าไม่กล้าวางใจชอนให้อยู่ใกล้กับโนอาสักเท่าไหร่ เพราะสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เธอคบกับผู้ชายคนไหนไม่ยื่น ส่วนหนึ่งก็มาจากชอนที่เป็นตัวตั้งตัวตีกับผู้ชายคนแล้วคนเล่า กระทั่งเธอพบกับโนอา เขาให้เกียรติเธอ หนำซ้ำยังช่วยเหลือเธอตอนลำบาก คาร่าหวังว่าชอนสามารถปรับตัวเองให้เข้ากับโนอาให้ได้ เธอยื่นมือไปคล้องแขนชอน แม่รู้ลูกเองก็อยากมีพ่อเหมือนกับคนอื่น แต่ไม่ง่ายเลยที่แม่จะพบว่าโนอาคือคนที่แม่รอคอยมานาน แม่หวังว่าลูกคงไม่ทำอะไรน่ารังเกียจที่บริษัทของโนอานะ ครับแม่ ผมจะไม่ทำอะไรแย่ๆเด็ดขาด แม่ไม่ต้องห่วง โชคดีที่วันนี้โนอาไม่ได้ติดประชุม ไม่เช่นนั้นชอนไม่มีทางได้พบอีกฝ่ายอย่างแน่นอน ใครๆก็รู้โนอามีนิสัยเจ้าระเบียบขนาดไหน หากไม่ได้นัดไว้ล่วงหน้าก็อย่าหวังจะได้พบเขา แต่กรณีชอนนั้นพิเศษกว่าคนอื่น โนอาได้สั่งเลขาไว้ล่วงหน้า หากเด็กหนุ่มต้องการมาฝึกงาน ให้พามาพบเขาที่ห้องได้ทันที ตอนนี้ชอนเริ่มแน่ใจแล้วว่า เหตุผลที่แม่ของเขาต้องการแต่งงานกับโนอาให้ได้ คือฐานะทางการเงินของอีกฝ่าย สามารถทำให้เธอสุขสบายได้ โดยไม่ต้องทำงานในบาร์ ระหว่างทางเดินไปยังห้องทำงานของประธาน สายตาหลายคู่จ้องมองชอนด้วยความสงสัยใคร่รู้ เสียงกระแอมของเลขาทำให้สายตาสอดรู้สอดเห็นรีบก้มหน้าทำงานอย่างรู้ทัน เลขาเคาะประตูห้อง สองถึงสาม ครั้ง ก่อนเปิดประตูให้ชอนเดินเข้าไป โนอานั่งตรงเก้าอี้สีน้ำตาลตำแหน่งประธาน เขามองชอนที่เดินเข้ามาพร้อมเลขา เพียงแค่ปลายตา เลขาก็รับรู้ได้ว่าโนอาต้องการความเป็นส่วนตัว นั่งลงสิ สนใจอยากจะฝึกงานแผนกไหนเป็นพิเศษล่ะ ผมอยากลองขอเป็นผู้ช่วยเลขาดูได้ไหมครับ ได้สิ ฉันจะบอกอีธานให้ หากมีปัญหาอะไรก็บอกอีธานได้ไม่ต้องเกรงใจ ครับ โนอากดโทรศัพท์เรียกตัวอีธานเข้ามาภายในห้อง ช่วงเวลาไม่เท่าไหร่ ออฟฟิศที่เคยสงบกลับมีเสียงซุบซิบไม่หยุด ผ่านไปสักพัก ข้อสงสัยของทุกคนก็ได้คลี่คลาย เมื่ออีธานพาเด็กหนุ่มมาแนะนำแผนกต่างๆของบริษัท อีธานลอบสังเกตปฏิกิริยาของชอนอย่างเงียบๆ ตอนได้รับคำสั่ง เขาก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ว่าทำไมตนต้องเป็นพี่เลี้ยงให้กับเด็กหนุ่มคนนี้ หลายปีที่ผ่านมาตนทำงานกับโนอา จนเรียกได้กระทั่งว่ารู้ใจ แม้ไม่ต้องพูด ตนก็รู้ทันทีว่าโนอาต้องการอะไร ชอนรับรู้ได้ว่าอีธานไม่พอใจตนเอง ถึงแม้อีกฝ่ายไม่เอ่ยปากออกมา แต่ดูจากท่าทางก็คงเดาได้ไม่ผิดแน่ อีธานสอนงานทั่วไปชอนตามความเหมาะสม เขาไม่คิดให้อีกฝ่ายมาแย่งหน้าที่สำคัญของตน อย่างไรก็ตาม อีธานมั่นใจว่าอีกฝ่ายก็แค่เด็กฝึกงานทั่วไป เมื่อพ้นระยะเวลาฝึกงาน ก็คงไม่ต้องเจอกันอีก ฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไรมาก โนอาเพิ่งวางสายคาร่าไปสักครู่ เธอชวนเขาทานอาหารมื้อเย็นที่บ้าน ใจจริงโนอาแค่ต้องการใช้คาร่าเป็นกันชน ให้เขาไม่ต้องเดินสายนัดดูตัวเท่านั้น แต่ไม่คิดว่าเธอจะจริงจัง และรับมือได้ยากกว่าที่เขาคิด คาร่าเป็นคนประเภทอยากได้เงินเพียงเท่านั้น ซึ่งนั่นคือสิ่งที่โนอามีมอบให้กับเธอ หากเธอต้องการควบคุมเขาเช่นเดียวกับแนนซี่แล้วก็ เขาควรจะยับยั้งความคิดนั้นของเธอซะ โนอาไม่ทันสังเกต อีธานเข้ามาภายในห้องของเขา ใครต่อใครก็มักจะอิจฉาอีธาน ตลอดที่ได้ทำงานใกล้ชิดกับโนอา แม้เวลาล่วงเลยมาหลายปี แต่สิ่งที่ยังคงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ คือสถานะของเขากับโนอา ยังคงเป็นเพียงแค่เจ้านายกับเลขาเท่านั้น หรือสมควรที่เขาจะแสดงความรู้สึกออกมาให้อีกฝ่ายรับรู้ อีธานไม่รู้ว่าตนเองชอบโนอาตั้งแต่เมื่อไหร่ แน่นอนว่าเขาเก็บความรู้สึกไว้ภายในใจเสมอมา เพียงแค่ช่วงเวลาร่วมงานด้วยกันเท่านั้น ที่ตนเองจะได้ใกล้ชิดกับโนอาอย่างไม่มีพิรุธ เที่ยงนี้บอสจะทานมื้อเที่ยงที่ไหนครับ โนอาที่ตกอยู่ในภวังค์หันตัวกลับมามองอีธาน แม้โนอาดูเย็นชา ทว่าจิตใจของเขาอบอุ่นยิ่งกว่าใคร ข้อนี้อีธานรู้ดีที่สุดตอนเขาเป็นเลขาใหม่ๆ งงงเงินเงินทำอะไรไม่ถูก เพราะความตื่นเต้นของตนเอง จึงมักทำงานพลาดอยู่เสมอ หลายครั้งที่เกือบถอดใจลาออก เสียงสะท้อนของโนอาในวันนั้น ตนเองยังจำได้ดี ฉันไม่ต้องการคนเก่งที่สุด แต่ฉันต้องการคนที่สู้ไม่ถอย ฉันหวังว่านายจะเป็นคนนั้น อีธานได้ยินเสียงหัวใจของตนเองเต้นเร็ว เพราะความตรงไปตรงมาไม่หวาดหวั่น ช่างกระตุ้นหัวใจของเขาเหลือเกิน แล้วนายล่ะ ทานแล้วหรือยัง ผมรอบอสชวนอยู่พอดี งั้นไปชวนชอนด้วย เดี๋ยวจะได้ออกไปข้างนอกพร้อมกัน ผ่านไปครู่หนึ่ง อีธานไม่ยอมขยับ เขาหลุดหัวเราะออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ ดูท่าบอสต้องผิดหวัง ชอนเขาออกไปกับพนักงานคนอื่นแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปกันเถอะ อีธานดีใจจนเผลอยิ้มออกมา ครั้งหน้าก็ชวนชอนด้วยแล้วกัน อารมณ์หงุดหงิดทำให้อีธานหาเรื่องต่อว่าชอนนับครั้งไม่ถ้วน แค่เด็กหนุ่มคนเดียวก็ดึงดูดความสนใจของโนอาได้ขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ นับตั้งแต่ฝึกงาน กระทั่งเลิกงาน ชอนได้เดินไปจนทั่ว จนเขาแทบหมดแรง อีธานตั้งใจแกล้งเขาอย่างแน่นอน ยังไม่ทันชอนจะได้เรียกแท็กซี่ โนอาดึงตัวชอนไว้ก่อน ฉันจะไปส่งนายที่บ้านคาร่า ผมไม่อยากให้คุณลำบาก ฉันมีนัดกับคาร่าไว้ รีบไปเถอะ เดี๋ยวคาร่ารอพวกเรานาน หลังจากรถแล่นได้สักพัก ชอนถามเรื่อยเปื่อย ที่คุณดีกับผมเพราะอะไร ทั้งที่ผมดูคุณแล้วก็ไม่ใช่พวกชอบเที่ยวกลางคืน แต่กลับสนใจแม่ของผม นี่เป็นข้อตกลงระหว่างฉันกับคาร่า ซึ่งฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายให้เด็กอย่างเธอต้องฟัง ชอนติดใจคำพูดของโนอาเป็นอย่างมาก คาร่าทำข้อตกลงอะไรไว้ ความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคนแค่ข้อตกลงเท่านั้นหรือ หากว่ากันตามความรู้สึก คาร่าดูชอบโนอาอย่างไม่ปิดบัง เพียงแต่อีกฝ่ายทำตามมารยาทเท่านั้น ชอนไม่ต้องคิดมาก ถึงฉันจะแต่งงานกับคาร่า แต่พวกเราก็แยกกันอยู่ ชอนเบ้ปาก นี่หมายความว่าอะไร เท่ากับว่าคาร่าก็สามารถใช้ชีวิตของตนเองได้อย่างอิสระ มีเพียงฐานะภรรยาของโนอาเพิ่มเข้ามาเท่านั้น ผมไม่เข้าใจความคิดของพวกคุณเลยจริงๆ อีกหน่อย เมื่อนายเจอคนมากขึ้น ก็จะเข้าใจว่าเรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องมีเหตุผล เพียงแค่มีผลประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย ก็สามารถตกลงร่วมกันได้ กระทั่งรถยนต์จอดอยู่หน้าบ้านได้ครู่หนึ่ง ชอนถึงได้ลงจากรถ เสียงทักทายอย่างดีใจดังขึ้นมาก่อนเจ้าตัวของเสียงปรากฏ เป็นยังไงบ้างลูกฝึกงานวันแรก คงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมจ๊ะ ชอนพยักหน้าให้คาร่า เขาหันข้างไปมองโนอาที่เดินมาสวมกอดทักทายคาร่า ฉันทำอาหารไว้เรียบร้อยแล้ว แค่รอพวกคุณมา คาร่าดึงมือโนอามากุมไว้ ท่าทางการแสดงของคาร่าล้วนชัดเจน ว่าเป็นฝ่ายเข้าหาอย่างไม่ปิดบัง เธอพยายามสวมกอดและจูบโนอาให้ชอนเห็น ว่าพวกเขาทั้งคู่รักกัน ชอนยิ้มน้อยๆกับการกระทำโอเวอร์เกินเหตุของคาร่าที่แทบจะกลืนกินอีกฝ่ายเข้าไปได้ หากแต่ว่าโนอาคอยตามมากกว่านี้แล้วก็ ชอนเชื่อว่าตนเองต้องได้ดูหนังสดอย่างแน่ คาร่าโอบกอดโนอาแน่น พร้อมส่งยิ้มหวานละไมและหอมแก้มอย่างแรง ตามใจพวกคุณสองคนเถอะ ถือซะว่าผมเป็นอากาศก็แล้วกัน ถึงแม้โนอาจะปล่อยให้คาร่าแสดงบทคนรักตามใจชอบ แต่เขาก็มีขอบเขต พอเถอะคาร่า ผมแค่มาตามคำขอของคุณเท่านั้น คาร่าหัวเราะก่อนรีบไปจัดโต๊ะอาหาร แม้ผมไม่เข้าใจพวกคุณสักเท่าไหร่ แต่ผมไม่มีทางยอมเป็นแบบคุณแน่นอน ความหนักแน่นของชอนไม่มีคำพูดเสแสร้งแม้แต่น้อย ความรู้สึกที่ผ่านมาของโนอา มีเพียงแต่ความเหนื่อยล้าที่เขาต้องเล่นละคร เป็นคนที่แสนดีและ perfect ทุกๆด้าน
ใน
เพื่อหน้าตาทางสังคม นั่นคือจุดหนึ่งที่ทำให้เขาเกลียดทุกสิ่ง จนอยากจะหาทางทำให้ตัวเองมีจุดด่างพร้อยในชีวิต ซึ่งคาร่าก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเขา ผู้หญิงทำงานในบาร์กลางคืน แถมยังมีลูกติดอีกต่างหาก ยิ่งทำให้เขาสนใจ โนอาเพิ่งรู้ถึงความดำมืดภายในจิตใจของตนเองที่บิดเบี้ยว ทั้งสองคนรีบมาทานข้าวเถอะค่ะ ครับ บรรยากาศระหว่างทานข้าวพร้อมกันสามคนเงียบกริบ คาร่ารู้ว่าโนอาเป็นคนเจ้าระเบียบอย่างมาก โดยเฉพาะตอนทานอาหาร เขาจะก้มหน้าก้มตาทานอาหารไม่สนใจใครทั้งสิ้น หากใครฝ่าฝืนพูดคุยขณะทานอาหารแล้วแล้วก็ เขาจะอิ่มและลุกจากโต๊ะทันที ซึ่งข้อนี้คาร่าทำการบ้านมาเป็นอย่างดี จึงรู้นิสัยส่วนตัวของชายหนุ่ม หลังจากทานอาหารเสร็จ คาร่าเดินไปส่งโนอาที่รถ เธอไม่ได้กอดจูบชายหนุ่ม อย่างเช่นตอนมาถึงที่บ้าน ทำไมแม่ไม่แสดงบทคนรักอีกล่ะ ผมแปลกใจจริงๆ ฉันไม่ได้โง่ ถึงขนาดทำให้บ่อเงินบ่อทองโกรธ แกต้องรู้จักเรียนรู้วิธีสังเกตสีหน้าท่าทางของคนไว้ อีกหน่อยจะได้หาคนดีๆมาเลี้ยงดู ชอนหัวเราะในลำคอ นี่ไม่คิดว่าเขาสามารถทำงานเลี้ยงตัวเองได้หรือยังไง ถึงได้ให้หาวิธีเกาะคนนั้นทีคนนี้ที ชอนคิดในใจ ผมไม่รู้ว่าแม่ตกลงอะไรกับโนอาไว้ ท่าทางเขาคงให้ผลประโยชน์แม่มากเลยสินะ ถึงได้ขนาดเลิกกับแขกคนอื่น เป็นลูกลูกจะเลือกใครล่ะ ระหว่างคนที่ให้ผลประโยชน์ระยะยาวกับคนที่ให้แค่ชั่วครู่ชั่วคราว แม่อายุเยอะแล้วนะ ถ้าเทียบกับคนอื่นๆในบาร์ ยิ่งอายุมากเท่าไหร่ แม่ก็ยิ่งจำเป็นต้องเลือกคนที่มั่นคง หากวันใดวันหนึ่ง บาร์เลิกจ้างแม่ขึ้นมา แม่จะได้ไม่ต้องลำบากตอนแก่ ตอนนี้แกยังหนุ่มยังไม่คิดอะไรทั้งนั้น แต่พอแกอายุมากขึ้น ก็จะมองชีวิตเปลี่ยนไป ฟังดูแก่ชะมัดเลย คำพูดนี้ของชอนทำเอาคาร่าโกรธจนคว้าข้าวของใกล้มือโยนใส่ลูกชาย ดีชอนตาไวจึงหลบสิ่งของที่โยนมาได้อย่างสบาย ผมไปนอนละ แม่อย่าทำอะไรเกินตัวละกัน ถึงโนอาจะเป็นคนดี แต่ผมรู้สึกว่าเขามีปัญหาอย่างแน่นอน ไม่อย่างนั้นผู้ชายดีๆที่ไหน จะถูกปล่อยผ่านได้ขนาดนี้ อืม แม่รู้แล้ว แกไปนอนเถอะ ชอนกอดคาร่าพร้อมหอมแก้ม ก่อนไปห้องของตนเอง ที่แม่ทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อลูก ต่อไปจะได้มีคนดูแลลูกแทนแม่ โปรดติดตามตอนต่อไป